สวัสดีครับเดวิน่าสร้างป่าครับ หลังจากที่เอาเป็ดเข้าคอกนะครับมื้อนี้กะ ผมกะ มานั่งเศร้าเศร้ามีแห้งแค่ข้าวนะครับ แล้วก็ สิไปขุดคานะครับ เนื่องจาก คนอยู่แถวบ้านนะครับเขาเจ้าก็บอกว่า มื้อแลงกลับมา เอาคามากินจักหน่อยในเด้อว่าซั่น ถ้าเพิ่นว่าจังซี่นะครับก็แสดงว่า มันก็สิได้เงินนะครับ ถ้าเฮาขุดไปให้นะครับ ถ้าเฮาบ่ขุดไปให้มันก็จะบ่ได้เงินนะครับ สำหรับมื้อนี้เดวิน่าก็สิไปขุดคานะครับ บ่รู้ว่าสิได้เท่าใด เดี๋ยวเฮาไปขุดกันเลยครับ ไปกันครับ ครับคาผมก็มีบ่หลายเนาะ ปลูกไว้ปีกายนี้ปีนี้เฮาก็ได้ขุดเนาะอันนี้ผมขยายใหม่นะครับ อันนี้เป็นคาใหญ่ผมเอามานะครับหมู่เอามาให้ คาใหญ่ เพิ่งปลูกปีนี้นะครับก็หลายจุดอยู่ อยู่พุ่นกับจุดหนึ่งเนาะครับ ทางพุ่นไปอีกสองจุดเนาะครับ แต่ที่ผมสิขุดกับมือนี้เป็นคาคาแดงเนาะเขาจะเอิ้นคาแดงเป็นคาน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันก่อนว่า คา แดงมันสิเป็น จังใดนะครับ บางคนก็เอิ้นคาน้ำเด้ครับอันนี้ เอิ้นบ่คือกันเนาะ ผมก็มารอๆเบิ่งแล้วนะครับ ว่ามันก็ มันก็มีนอนะครับ มีนออยู่นอก็หลายอยู่เด้ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิขุดเลยนะครับ มันจังบ่เสียเวลาหลาย ขุดได้แล้วนะครับก็สิเอาไปล้างนะครับบัดนี้ บ่รู้ว่าผู้อื่นเขาเจ้าขุดแบบนี้เนาะครับ ผมก็ขุดบ่เป็นเนาะ แต่ว่าผมก็ส่วนมากผมจะขุดแบบนี้เลย ดึงมาถึงเงาเลยนะครับ แล้วก็เอาไปล้างนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันครับ ล้างให้ดินมันออกนะครับเนาะเราจังเอาไปแต่ง อุ้ย ตายแล้ว ครับอันนี้ล้างรอบแรกนะครับหลังจากแต่งแล้วก็ต้องล้างอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยครับ หัวมันสิเกาะกันอยู่เนาะครับเนาะหัวมัน ถ้าสิเลือกเอาตั้งแต่จั่งซี้นะครับ ตั้งแต่แบบนี้ ส่วนจังซี่เราก็จะเอาไปปลูกใหม่ นี่นะครับจังซี่เราก็จะเอาไปปลูกใหม่เนาะ อันนี้ผมก็สิเลือกเอาแบบนี้เนาะครับ บ่เคยก็ต้องเคยแหละครับเพราะว่า <laughs> เขามีของเขาก็ต้องอยากขายเนาะครับเขาเจ้าสั่งก็ต้องเอาไปให้ ได้ยีดอกก่อน สามสิบบาทนะครับสี่สิบบาท <laughs> ถามว่าเงินสี่สิบบาท ไปเฮ็ดอีหยังได้นะครับ มันก็เฮ็ดอีหยังบ่ได้หรอกครับเงินสี่สิบบาท แต่ว่าผมมองว่าเงินสี่สิบบาทมันเก็บไว้ได้อยู่เนาะครับ สี่สิบบาทดูๆมันก็สิเป็นสี่ร้อยนะครับ เนี่ย แบบนี้ครับแบบนี้เลยอันนี้ก็ถ้าหัวแก่มันเราก็เบเอาเนาะ เอากลับไปปลูก แยกออกไปเป็นกอไม้เนาะครับ ปลูกไว้อีกปีหน้าเขาก็จะได้ตัดอีกเนาะครับ อืมบ่ได้มันถือมือเจ้าของ ใจตัดเอา ผมก็พยายามเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของการเฮ็ดเกษตรจังไดจังสิอยู่กับมันได้เนาะ <laughs> เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> ก็ดีอยู่เด้ครับ <laughs> ก็สนุกสนานดี นี่โอ้อันนี้มันเป็นหัวแก่บักหลายเลยแต่เนี่ย เดี๋ยวเราก็แยกออกมา แยกว่ามัน อยู่ในตำแหน่งแบบใด ถ้าเจ้าจะขุดออกตั้งแต่หัวอ่อนมันผมขุดเอาบ่ได้ผมก็ เอามาเบิดเลยนะครับ ฟันหัวแกออกซะก่อน หัวแกเอาไป เอาไว้ถ้าปลูกอีก ก่อไม้เนาะครับ ส่วนหัวอ่อนๆตัด ปีหน้าก็สิบ่ได้ขายขึ้นปลูกไม้นี่บ่ นะครับ เก็บเล็กผสมหน่อย <laughs> ก็ดีอยู่เลยครับ <laughs> สนุกสนานดี นี่โอ้อันนี้มันเป็นหัวแกบางหลายเลยแต่เนี่ยเดี๋ยวเราแยกออกมา แยกความมันจะตรงนี้ ถ้าเจ้าจะขุดออกตั้งแต่หัวอ่อนมันผมขุดเอาบ่ได้ผม เอามาแบบเลยนะครับ ฟันหัวแกออกซะก่อน หัวแกเอาไปเอาไว้ตะปลูก ก่อไม้เนาะครับส่วนหัวอ่อนๆตัดปีหน้าจะไปขายที่ปลูกไม้นี่บ่ นะครับ ครับหลังจากนี้ก็จะเอาไปล้างอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ตัดใบมันออกนะครับ เพื่อสิได้ เก็บกลับบ้านง่ายๆนะครับ ครับก็ล้างรอบสองเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็สิเป็นขาวๆเนาะครับก็ ทรงก็คือแต่ เป็นหัวขาอ่อนเนาะครับ ก็จะตัด ใบออกเนาะครับ ก็ได้พอซ้ำนี้นะครับกะ ว่าสิไว้มันคำมันก็คำอยู่เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อยู่นี่ก็คือสิได้ยีดอกวางยี่สิบบาทสามสิบบาทเนาะครับบ่เกินนี้ดอกเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แต่ว่ามันเก็บเป็นเงินเก็บก็พอสิได้อยู่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องเดวิน่าสร้างป่านะครับมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจโดยการคอมเมนต์นะครับ ก็ เดวิน่ามีหยังก็เฮ็ดลงไปนะครับมือหลังอาจจะพาไปดึงตะไคร่นะครับ อ่า ผมกะ บ่เคยเฮ็ดเกษตรแบบนี้มาก่อนเนาะก็ลองเบิ่งเนาะครับการเรียนรู้มันก็บ่มีวันที่สิ้นสุดเนาะ เฮาใช้เวลาเรียนในโรงเรียนกะ ว่าจะจบระดับชั้นนั้นชั้นนี้นะครับระดับนั้นระดับนี้มากก็ใช้เวลาหลายปีนะครับแต่สำหรับการเรียนรู้ชีวิตแบบนี้นะครับผมก็บ่รู้ว่าสิจบมื้อใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ